สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับโด่งจะพาไปชมอีกหนึ่งจุดของจังหวัดเลยนะครับ ที่ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนผ่านมาวันฝนตก ต้องระมัดระวังถึงที่สุดเลยครับ วันนี้จุดนี้จะอยู่ตรงไหนนะครับ โด่งจะพาไปชมและดูสถานการณ์เหตุการณ์วันนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ เพราะว่าวันนี้โด่งได้ผ่านจุดนี้ในวันที่ฝนกำลังตกครับทุกคน ไปชมพร้อมกันครับ สำหรับจุดอันตรายจุดนี้นะครับ อยู่ในระหว่างเส้นทางจากอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ มุ่งหน้าไปที่อำเภอภูเรือนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับเราวิ่งอยู่ในถนนหมายเลข 21 นะครับ ด้านหลังกล้องก็คืออำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ มุ่งหน้าไปที่อำเภอภูเรือ เส้นทางนี้นะครับถูกบันทึกว่าจากหน่วยกู้ภัยนะครับ แล้วก็จากเจ้าที่ตำรวจนะครับ ในจุดนี้นะครับ ถูกบันทึกว่าเกือบทุกครั้งที่มีฝนตกลงมานะครับ เส้นทางนี้จะเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ เนื่องจากว่าเป็นช่วงเส้นทางที่ขึ้นเขาและมีความคดเคี้ยวนะครับ และจุดนี้เนี่ยมักจะมีรถขนส่งการเกษตรที่เขาใช้วิ่งขนส่งยางพารานะครับ ก็จะทำให้น้ำยางพาราเนี่ยหกนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางขึ้นเขาและมีความคดเคี้ยวนั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีฝนตกเนี่ยก็จะเกิดอุบัติเหตุรุนแรงนะครับ ก็คือรถเนี่ยหลุดออกจากถนนนะครับ หรือว่าตกจากโค้งนั่นเองในเส้นทางนี้ และเกิดขึ้นบ่อยมากๆนะครับ ถึงขนาดมีเรื่องเล่าบอกว่าในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ที่ฝนไม่ตกมานานๆเนี่ยและมีฝนตกลงมาเนี่ย ชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขานั่งนับเคสกันเลยนะครับ ว่าฝนตกลงมาแล้วจะมีอุบัติเหตุกี่เคส จุดนี้จะเป็นยังไงวันนี้ไปชมพร้อมกันครับ พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ เราจะเห็นป้ายซ้ายมือเมื่อสักครู่นะครับว่าบ้านโพนป่าแดงครับ จุดนี้คือจุดเริ่มต้นที่จะเข้าสู่ช่วงเส้นทางที่มีความอันตรายนะครับ ทุกคน เส้นทางตรงนี้เนี่ยโอ้โห เมื่อต้องบอกว่าเมื่ออดีตจนปัจจุบันนะครับ ยังเกิดอุบัติเหตุในเส้นทางนี้ประจำประจำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่อันตรายสุดๆของจังหวัดเลยเลยนะครับ วันนี้เราจะค่อยๆขึ้นไปดูเส้นทางนะว่า ส่วนมากแล้วจุดที่เกิดเหตุเป็นตรงไหนนะครับ แล้วก็เส้นทางนี้เนี่ยเราต้องระมัดระวังยังไง ลักษณะเส้นทางเป็นยังไงนะครับ วันนี้นั่งรถชมกันไปเรื่อยๆนะครับ พอเรามาถึงตรงนี้นะครับแต่มีป้ายนะครับว่าขับช้าๆลดอุบัติเหตุได้ 70% นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือบริเวณบ้านภูสวรรค์นั่นเองนะครับ จะมีป้ายบอกเลยครับว่าห้ามทำน้ำยางพาราหกบนถนนนะครับ มีโทษปรับและจำคุกนะครับ คือมีป้ายแบบเนี้ยบอกแทบตลอด ที่ก่อนจะถึงช่วงนี้เลยนะครับโดงเห็นประมาณ 4-5 ป้ายเลยนะครับ พอเราขับเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ เราจะเห็นป้ายซ้ายมือตรงนี้อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ แล้วก็อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับ ของช่วงที่มีความอันตรายนั่นเองครับ เราจะเห็นนะครับว่าถนนช่วงนี้เป็นถนนช่วงที่มีการขยายนะครับ แล้วก็จะมี barrier คอนกรีตนะครับ ขวามือแบบนี้เลยเพื่อป้องกันรถไถลวิ่งข้ามเลนมาหากันนะครับ เราจะเริ่มเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงนะครับที่จุดเนี้ยเป็นจุดที่เขาต้องทำเป็นถนนสี่เลน แล้วก็เอา barrier คอนกรีตตั้งไว้เลยนะครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่เมื่อครั้งอดีตน่าจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากๆนะครับรถน่าจะมีการลื่นไถลแล้วก็ข้ามเลนมาชนกัน ตรงนี้ก็เลยต้องขยายแล้วก็ตั้ง barrier คอนกรีตไว้รอเลยนะครับ จุดแรกนะครับ ตรงนี้ เราจะเห็นป้ายเตือนอุบัติเหตุที่เยอะมากๆนะครับ ทั้งป้ายแบบเป็นทางการป้ายไม่เป็นทางการนะครับ และตรงนี้นะครับเขาจะเขียนว่า นี่ครับทางโค้งลาดชันยาว 8 กิโลเมตรนะครับ นี่ ห้ามน้ำยางอีกแล้วนะครับ ก็คือด้วยความที่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ขึ้นเขานะครับ แล้วก็มีความลาดชันในเส้นทางนะฮะถึง 8 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่บรรทุกน้ำยางพารามานะครับ พอมาถึงจุดนี้มันหกออกจากรถนั่นเองนะครับ พอมันหกมามันก็สะสมอยู่ที่ผิวถนนนะฮะวันที่ถนนแห้งจะไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ มีฝนโปรยปลายลงมาหลังจากที่น้ำยางสะสมกันอยู่ในปริมาณที่มากพอนะครับ ถนนตรงนั้นจะลื่นเลยนะครับ ลื่นเป็นแบบ เหมือนใครเอาน้ำมันหล่อลื่นไปไว้เลยครับ ลื่นขนาดแบบว่าถ้าสมมติว่าเราเหยียบลงไปนะฮะรถเนี่ยแทบจะหมุนทันทีเลยนะครับ ไม่ใช่แบบลื่นแค่เสียหลักสะบัดไปสะบัดมานะครับ คือรถเนี่ยสามารถหมุนหรือว่าไถลออกจากจุดนั้นได้ทันทีโดยที่เราไม่สามารถควบคุมรถได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าลักษณะเส้นทางตอนนี้ขึ้นต่อเนื่องนะครับเราก็มีความคดเคี้ยวเลย เมื่อครั้งอดีตจุดนี้เป็นจุดเส้นทางถนน2เลนปกติเลยนะครับ แต่ตอนนี้เขามีการขยายถนนเพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นถนนหลักนะครับ ถนนเลข2ตัวเนาะตรงนี้เป็นถนนหมายเลข21เนี่ยก็จะมีรถนะครับที่มีน้ำหนักบรรทุกใช้สัญจรกันค่อนข้างเยอะประจวบกับช่วงนี้เป็นเส้นทางคดเคี้ยวนะครับ แล้วก็ขึ้นลงเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักที่กดทับบนรถที่บรรทุกหนักมากๆเนี่ยความเสียหายบนผิวถนนย่อมเกิดขึ้นได้นะครับ โชคดีที่วันนี้เรามาถึงจุดนี้นะครับ แล้วไม่มีฝนนะฮะเพราะว่าถ้าฝนห่างหายไปนานนะฮะแล้วเข้ามาในจุดนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าการเจออุบัติเหตุในจุดนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเนี่ยเราเห็นป้ายเตือนแทบตลอดเส้นทางเลยครับฝนตกถนนลื่นห้ามทำน้ำยางพาราหกบนถนนอะไรเงี้ยครับ ป้ายเตือนอุบัติเหตุมีตลอดเลยครับ เป็น 8 กิโลเมตรที่คดเคี้ยว น่าจะเป็นช่วงที่มีความคดเคี้ยวที่สุดนะครับของถนนในช่วงตั้งแต่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับจนมาถึงที่อำเภอภูเรือนั่นเอง จุดนี้ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เลยครับโชคดีหน่อยนะตรงนี้คือน่าจะปรับปรุงไม่นานนะครับ มีป้ายเตือนความเร็วชัดเจนนะครับห้ามเกิน40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ มี ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับที่ ส่งเตือนให้กับผู้ขับขี่นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ห้ามแซงในโค้งนะครับ จุดนี้เนี่ยแต่ก่อนถ้าเป็นถนนเล็กอันตรายมากแต่พอเป็นถนนที่ใหญ่ขึ้นถนนใหม่เนี่ย เรารู้สึกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นลักษณะของโค้งนะครับหรือว่าของผิวถนนความลาดเอียงความลาดชันเนี่ยน้อยลงกว่าแต่ก่อนมากนะครับ อันนี้เขาปรับปรุงเพื่อลดอุบัติเหตุแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเขาปรับปรุงโดยส่วนมากเนี่ยจะมีการปรับปรุงก็จะปรับปรุงทั้งเส้นนะครับแต่ถ้าเป็นปรับปรุงแค่บางช่วงนั่นแสดงว่าเขาปรับความชันความเอียงนะครับเพื่อลดอุบัติเหตุในเส้นทางนี้นะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วที่เราจะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เราต้องขึ้นไปเรื่อยๆถนนฝั่งนี้โอเคมากครับ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับผมคิดว่าถ้าช่วงที่ถนนเสียหายเนี่ยถ้ารถที่วิ่งด้วยความเร็วแล้วปล่อยลงมานะครับ แล้วมีการกระเด้งกระดอนนะครับด้วยความมีหลุมหรือว่าถนนทรุดเนี่ยอันนั้นก็อีกเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับของการเกิดอุบัติเหตุแต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วหลักๆก็คือจากน้ำยางนี่แหละครับเนื่องจากว่าเคยสอบถามนะฮะกับเพื่อนที่เป็นกู้ภัยแล้วก็เคยได้นั่งคุยกับเพื่อนๆที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ได้รับการแจ้งเหตุเนี่ยเขาบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่น่ากลัวจริงๆครับคือถ้าวันไหนมีฝนตกเนี่ยเขาบอกว่าเตรียมรอรับวิทยุเลยครับมีอุบัติเหตุแน่นอนครับแล้วก็พอถามว่า ช่วงไหนเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่เขตไหนถ้าเขาบอกว่าเขต ช่วงรอยต่อหรือว่าช่วงถนนจากอำเภอเมืองจังหวัดเลยมุ่งหน้าไปที่อำเภอภูเรือเนี่ยเขาสันนิษฐานว่าเกิดในช่วงนี้นะครับคือเป็นถนนช่วงนี้เลย เนื่องจากมีความลาดชันนะครับเนี่ยเราจะเห็นนะฮะนอกจากความลาดชันก็จะมีความแบบคดเคี้ยวตลอดเส้นทางเลย โอ้โหปรับปรุงตลอดเส้นทางจริงๆครับดีแล้วละครับที่มีการปรับปรุงเส้นทางแบบนี้ไม่อย่างนั้นนี่ อุบัติเหตุจะไม่น้อยลงจริงๆนะครับ นะครับ จะมีป้ายเตือนนะครับ ความเร็ว40ความเร็ว50ฝนตกถนนลื่นเห็นไหมฮะคือเขาเตือนตลอดเส้นทางจริงๆในหลายๆทริปเนี่ยดงจะบอกเพื่อนๆเสมอว่าบางทีเราไปถนนเส้นไหนนะครับที่เราไม่เคยชินเส้นทางเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ เป็นไกด์นำทางให้เราดีที่สุดก็คือป้ายเตือนต่างๆนี่แหละครับ ถ้าถนนจุดนั้นหรือว่าช่วงนั้นนะครับไม่มีอุบัติเหตุหรือว่าไม่มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังเนี่ย ก็จะไม่มีป้ายพวกนี้เกิดขึ้นนะครับยกเว้นว่า จุดนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแบบซ้ำซากสาเหตุแบบซ้ำซากอะไรเงี้ยครับเขาก็ถึงจะเอาป้ายมาติดเพราะฉะนั้นป้ายพวกนี้เชื่อถือได้แน่นอนครับเพียงแต่ว่า skill ของแต่ละคนหรือว่าความ เขาเรียกว่าอะไรนะความบังเอิญในสถานการณ์ของแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันบางทีเขาเขียนว่าฝนตกถนนลื่นโปรดลดความเร็วแต่วันนั้นเรามาอย่างเช่นวันนี้นะครับโด่งมาตรงเนี้ยถนนอาจจะแห้งมากแล้วก็มีพระอาทิตย์ที่แบบส่องจนถนนแห้งอาจจะไม่อันตรายนะครับแต่ถ้าวันไหนเราผ่านมาในวันฝนตกเนี่ย ถนนเส้นนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้โด่งเตือนภัยเลยครับบอกเลยว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ ในช่วงถนนตรงนี้ไม่แพ้กับจุดที่เขาเรียกว่าโค้งร้อยศพวังสะพุงเลยนะครับ แทบไม่ต่างกันเลยนะครับจุดนั้นเนี่ยความอันตรายก็จะอีกแบบนะครับจุดนี้ก็ความอันตรายอีกแบบเพราะฉะนั้นตรงอยากให้คลิปนี้เป็น สิ่งเตือนภัยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่จะมาเที่ยวจังหวัดเลยแล้วก็ตอนนี้นะครับกำลังจะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงฤดูฝนเนี่ยถนนในหลายๆช่วงนะครับถนนในหลายๆช่วงในหลายๆจังหวัดที่มีรถเพื่อการเกษตรขนส่งน้ำยางพาราเนี่ยถ้าจุดนั้นมีน้ำยาง หกอยู่บนพื้นเยอะๆนะครับหรือว่าหล่นอยู่บนพื้นเยอะๆเนี่ยวันฝนตกต้องระมัดระวังจริงๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยถ้าใครที่จะมาเที่ยวจังหวัดเลยแล้วก็กำลังจะผ่านช่วงนี้แล้วก็เกิดฝนตกนะครับยังไงก็ลดความเร็วลงเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเราลดความเร็วลงแล้วนะครับแล้วยังเจอเหตุการณ์ที่ฝนตกลงมาหรือว่าถนนลื่นเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับอุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยผ่อนหนักเป็นเบาแน่นอนครับ ถ้าเรา ใช้ความเร็วเยอะเรายังใช้ความมั่นใจยังใช้ความคะนองกับการขับรถบนถนนนะครับแต่ว่าถ้าเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมาเนี่ยความเร็วนั้นจะเหมือนเพชฌฆาตส่วนตัวเราเลยนะครับยิ่งเร็วความรุนแรงของอุบัติเหตุก็ยิ่งมากขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับว่าคำว่าอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่เราคาดไม่ถึงมันเป็นเหตุการณ์ที่ เรารู้เท่าไม่ถึงการและมันเป็นเหตุการณ์ที่เราคาดเดาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ จะทำให้เหตุการณ์พวกนี้ไม่เกิดคือการเพิ่มความระมัดระวังการเชื่อคำแนะนำการเชื่อป้ายการขับรถที่อยู่ใน limit ของข้อจำกัดของกฎหมายนะครับสิ่งพวกนี้จะเตือนภัยเราเสมอเห็นไหมฮะ ป้ายแบบนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเราเข้ามาช่วง8 กิโลเมตรนี้นะฮะ ป้ายแบบนี้เยอะมาก นั่นแสดงว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาต้องมีการสืบสวนนะครับโอ้ยถนนช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้เหลือถนน2เลนนะครับถนนแตกไม่ค่อยดีเลย การที่มีป้ายแบบนี้แสดงว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเส้นทางนี้มีการสืบสวนนะฮะแล้วก็หลายๆครั้งเขาน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขับมาดีๆตรงโค้งนี้แล้วลื่น ขับไม่ดีเจอโค้งนี้แล้วรถมันถลายตกลงไปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันน่าจะประมาณนี้นะครับเขาก็เลยต้องติดป้ายเตือนภัยแบบนี้เรื่อยๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ต่อให้ป้ายเตือนแบบไหนนะครับ จะบอกว่าห้ามทำยังไงนะ ถ้าพฤติกรรมมนุษย์เนี่ย เขามักง่ายนะฮะก็คือเขาไม่ได้ save ช่วยคนอื่นเนี่ยเขามักง่ายเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะหกเลอะเทอะลงมาบนถนนเนี่ย มันก็เกิดขึ้นได้ครับ เพราะมันเป็นแค่ป้ายเตือน แล้วก็ป้ายเตือนพวกนี้นะครับ ก็ไม่มีการนำจับใด ๆ ทั้งสิ้นเนี่ยเนื่องจากว่าไม่มีใครแบบเห็นนะฮะในขณะที่เขาทำเนื่องจากว่าวันที่น้ำยางมันหกลงพื้นเนี่ย วันนั้นอาจจะเป็นวันที่ถนนแห้งนะฮะเพราะฉะนั้นมันหกลงไปก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนหรือว่าไม่ได้ทำให้ถนนลื่นแต่อย่างใด เพียงแต่ว่ามันจะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ในจุดๆนั้นจนวันหนึ่งเกิดมีน้ำฝนนะตกลงมา มันถึงจะเป็นวันที่ถนนลื่น แต่วันนั้นที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย พอเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นปุ๊บ ก็ไม่รู้ว่าจะไปจับมือใครดมนะครับ เนื่องจากว่าวันที่ สาเหตุของการสะสมน้ำยางเป็นอีกวันหนึ่งนะฮะแล้วก็วันที่คนมาเกิดอุบัติเหตุเป็นอีกวันหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปจับปรับนะฮะก็ยากมากๆ นอกจากว่านะฮะนอกจากว่า ประเทศเราจะมี นโยบายแบบใหม่ ก็คือนโยบายว่าถ้าจุดๆไหนเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเนี่ยเขาอาจจะมีการตั้งกล้องนะครับ เพื่อจะดูว่าเอ้ยถ้าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นจากน้ำยางพาราเนี่ย มีการตั้งกล้องเพื่อจะดูว่ารถที่ขนส่งยางพาราจริง ๆ แล้วปล่อยให้หกลงบนถนนนะครับ จนเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ย เป็นรถคันไหนแล้วหกเมื่อไหร่หกวันไหน แล้วมีการจับปรับจริงนะครับ ผมว่า ถ้าเกิดมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นเชื่อว่าอุบัติเหตุที่เกิดจากน้ำยางพาราที่หกลงพื้นแบบนี้นะครับ จะลดลงแน่นอน ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนมีวินัยนะครับ แล้วก็ คิดถึงใจเขาคิดถึงใจเรานะครับ คิดถึงว่าวันนี้ถ้าฉันขนขึ้นมาแล้วฉันทำความเดือดร้อนแบบนี้ วันหนึ่งลูกหลานฉันมาหา และวันนั้นเป็นรถลูกรถหลานของฉันที่เกิดอุบัติเหตุ และกลัวว่าวันหนึ่งมันจะเกิดกับลูกหลานของเราเองนะครับ ถ้าคิดแบบนี้ได้ทุกคนมีจิตสำนึกดีทุกคนนะครับผมเชื่อว่าอุบัติเหตุแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น และจะไม่มีครอบครัวไหนเสียหายแน่นอนครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเขตของอำเภอภูเรือกันแล้วนะครับ โด่งเชื่อว่า ทุกๆอย่างนะครับ การใช้รถใช้ถนนร่วมกันเนี่ย จะลดอุบัติเหตุได้ถ้าคนทุกคนนะครับ มีจิตสำนึกของการรับผิดชอบร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะฮะความประมาท ความคึกคะนองนะครับ และอีกอย่างคือการเคารพกฎหมายและกติกาของการใช้ถนนร่วมกันนะครับ สิ่งพวกนี้จะทำให้อุบัติเหตุลดลงแน่นอนครับ เพราะว่าเราเห็นหลาย ๆ ครั้งที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย ความมักง่ายนะครับ ความคึกคะนอง ความเร็ว แล้วก็มารยาทการขับขี่ พวกนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นจิตสำนึกดีนะครับ จะทำให้เราปลอดภัยทั้งตัวเรา แล้วก็คนที่ใช้ถนนร่วมกับเรานะครับ อย่าลืมนะครับว่าบางทีสิ่งที่เห็นแก่ตัว อาจจะไม่ได้ส่งผลร้ายกับตัวเรานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นนะครับ ที่ขับรถเร็วขับรถประมาทนะครับแล้วส่งผลให้ครอบครัวเราลูกหลานเราหรือพ่อแม่เราเกิดอุบัติเหตุจนมีการสูญเสีย วันนั้นจะเป็นวันที่เราเสียใจที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นจิตสำนึกดี ปลอดภัยแน่นอน เดินทางทั่วไทยอยากให้ทุกคนปลอดภัยครับ
ขอบคุณโฮค่าแคมเปอร์ทักกับทุกการเดินทางค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ